นะ ขอบคุณครับ นะหยาดเพชร เขาจะถ่ายรูปกันแล้วอะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่ง เดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร ขอบคุณครับ ฮะ แทนความคิดถึงร้องไงแทนความคิดถึงอ่ะ ของก๊อตไงไกลห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยถ่ายรูปนะว่างงาน ถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับมา รวมตัวกันหน่อยนะจ๊ะ อ่ะ1 2 3มันดังได้กว่านี้สิ1 2 3มันต้องอย่างนี้เพราะเราเพิ่งอายุ18กันเองเนาะ เพิ่ง20นิดๆอีกทีอีกทีครับ1 2 3เลิศสแมนตัน
แป๊บหนึ่งนะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเขาถ่ายวิดีโอแล้ว นะต้องขอบคุณนะครับงาน EASTERN Week 2024 นะฮะของดีเมืองตะวันออกโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สระแก้วนะจ๊ะขอจับมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
โอ้โหนะฮะสมกับเป็นแชมป์200 สมัยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ
ผมก็ คอยเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่
โอ้โหนะฮะเสียงเขาสุดยอดจริงๆเพราะมากนะฮะ ถึงว่านะครับมีแม่ยกแม่ใจเยอะขนาดนี้นะฮะ <laughs>
คุณไรอันคะวันนี้
ครับ
ครับ
ทราบไหมคะแฟนคลับมารอกันตั้งแต่กี่โมง
เห็นเขาบอกตั้งแต่ห้างเปิดเลยฮะ
ไม่ฮะตั้งแต่ตีห้า
ตั้งแต่ตี 5เลยเหรอครับโอ้
ตีห้าเลยครับ
น่าละพกเสือกันมาเต็มเลยนะ
<laughs> ครับ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ จ้าจ้าขอบคุณครับเนี่ย โบเอ้ยโบ ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณไรอันไปพักเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปกับทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ครับ
ค่ะ
สระแก้วนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยครับ
ได้เลยฮะ
อย่าเพิ่งไปสิคะสักครู่หนึ่ง
สวัสดีครับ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  เรียนเชิญเลยฮะ
ถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปย้อนลงไป1ช็อตแต่เดี๋ยว
ตรงนี้เลยฮะ
ใช
ขอถ่ายข้างห่น้านี้ก่อนนะฮะ
หันไปข้างหลังโอเคครับ
เดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่ก่อนเลยไหม
เดี๋ยวถ่าย
ค่ะ
เซลฟี่ก่อนแล้วกันนะฮะเชิญ
ค่ะ
โอ
นะ
ยังอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
เคนะครับ ใครกลับก่อนขอให้เน็ตใช้ไม่ได้ ขอให้เน็ตหมด ไม่เล่นเน็ตก็ไม่เห็นหนูไง
ขอเชิญทีมงาน organize ด้วยนะครับผม น้องแพรครับ เดี๋ยวให้มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งหนูฝั่งนี้ด้วยครับ ครับ มาอยู่ฝั่งนี้ด้วยครับ ขยับมาได้ครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ
ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มีจากโดรนด้วยฮะ
ได้เลยครับพี่
จากโดรนด้วย โอเคนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวโดนหนึ่งรูปนะคะ
โดรนอีกหนึ่งช็อตครับขอโดรนอีกหนึ่งช็อตครับ ด้านหน้าหันหลังเข้าไปครับ
อ่า
ด้านหลังเดี๋ยวขอเป็นเฟรมของงานนะฮะ
อ่ะ
ชื่องานขึ้น
ค่ะ เชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลย อ่ะกับโดรนหนึ่งช็อตนะคะ
โอเคครับผม
ค่ะ
ถ่ายกับโดรนนะฮะ
ค่ะ
bye bye โดรนครับ หันขึ้นไปข้างบนครับ โดรนของเราครับผมนี
ครับ
่
จะยิงหนังติ๊กใส่นะครับแม่
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณไรอันอีกสักนิดหนึ่ง
อ่าได้
ครับ
นะฮะ
เลยค่ะ
ครับครับ
ก่อนที่จะให้คุณไรอันไปพักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งกลับนะคะคุณไรอันบอกว่าใครกลับขอให้เน็ตหมดถ้าไม่เชื่อคำพูดคุณไรอันเนี่ย
แป๊บนึงนะแม่นะแป๊บนึงนะแม่
<laughs> ก็ถูกแล้วไงทำถูกแล้วเนี่ยค่ะเออมาตั้งแต่กี่
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
โมงนะ เอามาตั้งแต่เช้านะวันนี้กลับตอนห้างปิด
ตั้งแต่เช้าเลย อ่ะ สัมภาษณ์คุณไรอันสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากจบรายการเนี่ยนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ อัปเดตกันสักนิดหนึ่ง
หลังจากเป็นแชมป์เสร็จแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ ก็ทำเพลงนู่นนี่นั่นครับ ตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกให้เราให้กำลังใจเป็นแชมป์ให้กำลังใจแชมป์กับผู้ท้าชิงด้วยผมปัจจุบันก็ยังอยู่ในรายการนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีผลงานเพลงอะไรออกมาแล้วบ้างเผื่อแฟนๆใหม่ๆที่รับชมผ่านทางบ้านจะติดตามผลงานของเรา
อยู่ยังอยู่ ครับ ตอนนี้ก็รอผลงานของเพลงของบอยแบนด์นะฮะ RSF
ครับ
ค่ะ
และ Sandstorm นะครับ ตอนนี้กำลังรอปล่อยอยู่
ครับ
นะฮะแล้วก็ในเรื่องของละครก็ตุลาคมนี้นะฮะทางช่อง Workpoint แน่นอนครับ
นี่นะฮะติดตามผลงานได้นะครับและช่องทางการติดต่อมีช่องทางไหนบ้างแบบใน YouTube ใน Facebook IG
ครับผม Facebook ก็กาจบัณฑิตจำปาสินนะครับ ภาษาไทยแล้วก็เพจไรอันกาจบัณฑิตครับ IG เป็น RYAN 7 ตัวนะฮะ _KJ ครับผม
ค่ะ
YouTube ก็ ชื่อตลกอ่ะ ไม่พูดด้วย
<laughs> เป็นชื่อที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยมัธยมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ค่อยๆแชร์กันแล้วกัน
ก็ใครจะคิดนะคะว่าโตมาจะดังขนาดนี้ระเบิดระเบ้อเลยเนาะโอ้โห
ใช่ไหม อืม อื
ยังไม่จุกรู
ม
<laughs> อ่ะให้พูดขอบคุณแฟนคลับสำหรับวันนี้หน่อยค่ะคุณ
ครับผม
ครับ
ไรอัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะฮะให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณทุกๆชั้นเลยนะครับ ที่มารอชมในวันนี้นะฮะรักทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะ
ครับ
ก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้และอันหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับให้
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณค
คุณไรอันไป
ะ
รับขอบคุณครับ
พักก่อนครับ
<laughs> ไม่พลาดเลยรายการนี้แม่
จับมือได้แต่ห้ามรูดแหวนนะ
<laughs>
FC ใหม่นะ FC ใหม่ระวังระวังล้มนะแม่ระวังล้มนะจ๊ะ
ระวังนะคะระวังด้านหน้านะ
ระวังล้มนะครับ
อ่า
จับมือได้เลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณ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 นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ระวังกันนะคะ อ้าว
จับมือได้แต่อย่าลูดแบงค์ออกไปนะฮะ
โอเคครับโอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
แบงค์เยอะจริงๆจะนับไหวหรือ
แบงค์เยอะจริง
ขอบคุณครับ
เปล่า
ๆ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับแม่
<laughs>
ครับคือแฟนคลับเยอะหลั่งไหลมาเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ห้างแตกกันเลยทีเดียวนะครับน้องแพร
ใช่ คือไม่ผิดหวังเลยค่ะแฟนคลับเองก็ไม่ผิดหวังเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ได้ชมคุณไรอันไป1 ชั่วโมงเต็มๆเลย
โอ้โหนะฮะ
ได้อยู่กับคุณไรอันไป1 ชั่วโมงพี่กุลขา
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ภายในงานของเราเนี่ยนะฮะยังสามารถช็อปต่อกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึง งานของเรานะครับที่มีชื่อว่า East Week 2024 ของดีตะวันออก2นั่นเองนะครับซึ่งภายในงานของเราเนี่ยนะก็มีสินค้าดีสินค้าเด่นทั้งหมด5จังหวัดด้วยกันนะครับได้แก่จังหวัดปราจีนบุรีนครนายกสระแก้วตราดและจันทบุรีครับ โอ้โหนะครับซึ่งดีของเรานะฮะจริงๆแล้วการจับรางวัลผู้โชคดีที่จะได้รับทองคำเนี่ยก็จะไปจับช่วง2 ทุ่มนะครับหลังจากช่วง5 โมงเย็นนะฮะ
หรือว่าเป็นการแล้วนะคะหลังจากที่รางวัลลุ้นโชคค่ะแต่ไม่เพียงแต่
ครับ
นะคะในงานของเราเนี่ยยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะเชื่อว่าพี่ๆแม่ๆหลายๆคนได้รู้จักแล้วนะคะในช่วงของการร้านของเราได้หลากหลายเลยค่ะ
ครับ ครับผมย้ำนะครับว่าสามารถเก็บบูธเก็บของได้ตอนช่วง2 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มีบางบูธนะฮะออกไปแล้วนะฮะก็ท่านนะครับก็อาจจะมี ญาติติดมือได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็อนุญาตให้ออกไปก่อน2 ทุ่มครึ่งเพราะว่าจะมีระบบหน้างานนะครับต้องขอความ
ไม่
เพราะฉะนั้นต้องขอรบกวนท่านของผู้ประกอบการขอความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใครซื้อนะว่าเดี๋ยวเผื่อท่านขายต่อไปนะฮะขายหมดแล้วต้องขนกลับเลยนะฮะ
อืม
ครับ ใช่ไหม
น่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม
แบบ
ใช่
หลายร้านเลยนะคะยังมีอีกหลาย
ตามมาตามพี่มาเลยนี่โอ้โหดูแม่เหลือแค่นี้เหรอ เหลือแค่นี้ จะหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหนะฮะ ใช่ขายดีทุกอย่างขายดีหมดเลย
เดี๋ยวหมอลำก็เปิดแล้วพี่
อืม นะฮะ มาอินซีก็ขายดี
มันดาวลงน้ำ
ใช่
ผมแล้ว
ใครอยากได้ลูกชิ้น นะ พูดนะครับของดี ของดี
ช่วงนะคะ ช่วง
ครับ
อร่อยเลยค่ะ โอ้โหดูแบบนี้นะคะ
ใช่ไหม
ของที่
เอาร้านนี้ค่ะร้านนี้ค่ะนะฮะป้าแต๋วอาเชียงนะโอ้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยแล้ว
เห็นแค่นี้แล้วจะหมดแล้วนะครับเป็นข้าวโพดซอสนะครับลูกละ10 บาทส้มละ60 บาทนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหกอไก่กระเทยกรอบนะกอไก่กระเทยกรอบบอกให้ดูเขาก็แพ็คไม่ทันเลยนะฮะจะหมดแล้วนะครับอาหารทะเลไปแล้วก็ 10 บาทนะฮะ
ด้วย ปลากรอบไม่หยุด
เออปลากรอบแม่ปลากรอบหมดแล้วใช่ไหม อยู่ยังมีนะฮะ
วันนี้แบบขายดีกระหน่ำ
ขายดีมาก
ลูกค้ามาแบบรัวๆหน้าร้านเลยอ่ะวันนี้
ๆจริงครับ
อร่อยมากๆ
เยอะมากอาจจะไม่ต้องถามเพราะว่าหมดหรือยังหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละนะฮะ
หวานเหรอ
อืม
หวานอร่อยนะ อะไรนะให้หมดเลยเหรอ
ครับ แม่จะให้ผม จริงเหรอ จริงเหรอ
หนูเก็บไปกินกับข้าวตอนเย็น
เอ้ยผมเอามาผมเอามา
หนูยังไม่ได้ทานข้าว
ผมเอานะ อุ้ยขอบคุณครับ
พี่บูลค่ะขอเพลงค่ะ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ โอ
ยังมีอีก
จะเป่าคาถามหารวย บนหัวใจคนสวยให้หลง เสน่ห์
หลงหรือยัง
เออหลงเลยนะฮะ
หลงหรือยังแม่ หลงแล้วแหละสำหรับคู่ขวัญขอขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ เอามากันต่อค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่า โอ้โห
แล้วน้ำมะปี๊บเป็นยังไงบ้างคะแม่
ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่ครับ ครับ
น้ำมะปี๊บหมดแล้วเหรอแล้วที่เหลือด้านหน้าเป็นอะไรคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
ครับผม
สำหรับใครที่มีโอกาสได้ชิมน้ำมะปี๊บเลมอนสมูทตี้นะคะก็อย่าให้พลาดเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดื่มแล้วก็คิดถึงนั่นเองนะคะคิดถึงเหมือนกัน
ครับ คิดถึงอะไรครับ ผมต้องยกเพลงว่าเสียงสุดยอดมากคุณแม่ชมแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงสักนิดนึงได้ไหม
ได้เลย
มีผลงานเพลงของตัวเองเหมือนกันชื่อผลงานเพลงว่าคิดฮอดแต่ก่อนบ่ได้ให้คนละเพลงกับคุณแม่สิริพรนะครับแล้วก็แสงสว่างยามพุทโธนะครับไปฟังกันได้ใน YouTube แสงสว่างยามพุทโธ มาต่อ
ทำไมไม่เอาไปให้หนูเล็กด้วยเมื่อกี้
ครับ
ก็ผสมกันเลย
มันเหมือนกันไหมครับพี่
อ๋อนี่คือสูตรเดียวกันอันนี้แบบเคี้ยวใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
อันนั้นเป็นแบบสดอันนี้เป็นแบบ
เคี้ยวไม่ปี๊บเลย
ที่เราพาสเจอร์ไรซ์มาแล้ว นะครับเป็นน้ำมะปี๊บเนาะผสมมะนาวแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย มะปี๊บเพียวไม่มีมะนาว อ๋อผสมน้ำมะปี๊บผสมน้ำผึ้งไม่ใช่มะนาว